วันนี้เรามาดูทุเรียนนะคะที่เอาปลูกไว้ในกระถางดูนะคะว่ามันเกิดหรือเปล่าไปไปดู ที่ซื้อมากินนะคะก็เห็นอันนี้ค่ะปอกมันเป็นรูอยู่ เอ๊ ไม่รู้นะคะ เอาปักลงดินใหม่ แต่เห็นมีอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะไม่รอดหรือเปล่า มันน่าจะไม่รอดนะคะ น้ำก็ไม่ลดมันสักที มีหอยเยอะแยะเลย หอยสงสัยหอยจะมากินหมดแล้ว อันนี้ก็คือ กระชายนะคะปลูกใส่ในกระถาง มะละกออันนี้ watercress หน่อกล้วยกำลังแตกหน่อ ปล่อยเข้าไป อันนี้มะม่วง ดูต้นกล้วยใหญ่ใหญ่ ใบใหญ่ใหญ่ต้นกล้วยใบใหญ่ใหญ่ หาเก็บผักก่อนนะคะ ดูดอกไม้ที่ปลูกไว้เอาไปไว้ไหว้พระดอกอันนี้ ดอกอันนี้ที่บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรคะ เวลาสวดมนต์ไหว้พระจะเก็บไปประจำบ๊ายบายหาเก็บผักก่อนนะ